ดูดวงชาวราศีพฤษภ คุณวางแผนไว้นานแล้ว จะไปให้ไกลสุดฟ้า บุญกุศลวาสนาดวงชะตาตกตำแหน่งสามไม้เท้าได้มองการไกลถึงอนาคต ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาเทวดาเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาอัศวินขี่ม้าถือดาบ ประหัตประหารศัตรูหมู่มารเขาเรียกว่าปราบศัตรูให้หมดไปสิ้น ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคถึงเวลาของท่านเอาจริงเอาจังปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างทันทีทันใด แล้วผมพระราชาถือดาบบ่งบอกถึงการประหัตประหารศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามานกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคล เข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตัดสินใจอย่างเด็ดขาดมีเกณฑ์ชะตาดาบสองไขว้ ครับต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้สามีได้แค่คนเดียว และภรรยาได้แค่คนเดียวจะเอาหลายคนไม่ได้ไม่งั้นดวงชะตาชีวิตจะผิดนะผิดแผกแหวกแนวทำให้ชีวิตตกต่ำเบี้ยดินได้ ในโชคชะตาจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีตกตำแหน่งเทมเพอเรนต์กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดเตรียมตัวเฮลั่นบ้านรับทรัพย์โดยโชค ด้วยปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่พระราชานั่งบนบัลลังก์ถือถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ถึงเวลาส่งมอบเหรียญถ้วยทองเหรียญใหญ่เริ่ม ก็คือรางวัลที่1แจ็คพอต72ล้านเอ็งเอาไป จะรวยเลยรวยนะผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มจะเกิดความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวย ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายถึงเวลาของท่านแล้วหรือยังครับ ถ้าถึงเวลาแล้วก็ต้องตกตำแหน่งนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดปราบศัตรูให้เยี่ยมเปลี่ยน ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคถึงเวลาครับถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเพราะว่าดวงชะตาของท่านเปรียบเสมือนนางหญิงที่ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงกล้าที่จะพัฒนากล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่เหลียวหลังหันกลับมาด้วยบุญกุศลวาสนาอาจจะได้เจอเพื่อนเก่าในสมัยเด็กเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบถึงเรื่องราวต่างๆ นะครับที่ผ่านพ้นไปเพื่อนฝูงเป็นยังไงบ้างปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันตรงไหนบ้างโชคชะตาของท่านจะได้รับข่าวที่มีอะไรใหม่ๆเข้ามาในโชคชะตาให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเดียว นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตามีคนอิจฉาไหมมีปีศาจหมู่มารดังปีศาจจิ้งจอกเก้าหางมันคือความอะไรครับความยากจน ทำออกไปไกลๆเลยคนแบบนี้คนที่ดึงเราไปสู่ความยากจนยากลำบากเราไม่เอา ปัญหาต่างๆที่แบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงท่านดูผู้ชายคนนี้สินะผมแบกภาระแทบจะทนไม่ไหวก็เรียกว่าปัญหาต่างๆเข้ามาเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นหนี้สินทรัพย์สินปัญหาต่างๆเข้ามาประเดประดัง ทำให้ท่านรู้สึกไม่รับทรัพย์ไม่รวยโชคไม่เจอปัญหาต่างๆแต่ว่ารายได้ของเส้นของท่านจะประสบความสำเร็จเป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาดาบสองคมเกิดขึ้นมันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานเขาเรียกว่าจับด้านไหนก็เจ็บจะไปต่อก็เจ็บจะหยุดก็เจ็บจะมีปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าแทบจะทนไม่ไหว ในเมื่อปัญหาต่างๆเข้ามานะครับเราก็ต้องขอวิงวอนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ The Magician เกิดขึ้นในโชคชะตา นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกผันแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งม้าพยองกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญถึงเวลาปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งรับชับโรยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายจะทำอะไรก็เปิดทางแสงสว่าง นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายถึงเวลาการประดิษฐ์ประดอยริเริ่มเริ่มต้นนะครับจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเรียกตกตำแหน่งบุญ นะครับจะทำอะไรก็เกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีแต่ปัญหาต่างๆท่านคิดเยอะไปหน่อย นะครับเรื่องราวต่างๆท่านไม่ควรที่จะคิดเยอะเพราะว่าในหัวมีแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงิน อดทนอดกั้น นะครับกับทุกสิ่งทุกอย่างข้าพเจ้านะครับมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่เหลียวหลังหันกลับมาอีกต่อไป นะครับผมคนที่เข้ามายื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่งบริวารบริวารเป็นยังไงคบไม่ได้ นะครับผมชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านเพราะฉะนั้นบริวารที่เข้ามาสนับสนุนท่านก็ดูแลให้ดีนะบริวารที่กลั่นแกล้งในโชคชะตา ปัดออกไปไปไกลๆเลย นะผมการที่ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันนะครับมีความสุขตรงตำแหน่งเดอะฟูล ครับเลียแข้งเลียขาประจบประแจงครับดวงชะตาเขาเรียกว่ามีความสุขใช้ได้เลย นะผมแต่ข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาตกตำแหน่งเป็นยังไงยาจกเพราะฉะนั้นมีน้อยไม่ต้องไปสนใจมากหรอก นะครับเรื่องงานข่าววิวานะครับผมเพราะฉะนั้นมีก็รีบรีบจัดไป การที่ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถ้าตกตำแหน่งแบบนี้หมอซันขอทำนายว่าดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค เป็นเศรษฐีเงินล้าน อภิมหาเศรษฐี จะรวยรวยรวยนะผมสองเหรียญเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านอาจจะสับสนงงงวยครับวันนี้ดีพรุ่งนี้ไม่ดี วันนี้ดีพรุ่งนี้ไม่ดีเอาอย่างกันแน่เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงครับถ้าท่านเป็นไปตามมันก็กลายเป็นคนบ้านะครับ เพราะฉะนั้นปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่ง The Lover ครับผมตกตำแหน่งความแช่มชื่นครับขอทำนายแบบนี้ดีกว่า ท่านยังโสดมีแฟนถ้ามีแฟนอยู่แล้วจะดียิ่งยิ่งขึ้นมาอีก เราใครอยากได้แต่งงานก็ได้แต่งงานเพราะ The Lover เข้ามาในดวงชะตา เราเป็นการเสี่ยงทายจากการเปิดไพ่บ่งบอกได้ว่าจะได้พบ partner ที่ดี เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา โชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดมีเรื่องราวร้ายๆไม่มี น้ำตกตำแหน่งเกิดความย่ำแย่ นะครับอึดอัดย่ำแย่อดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆด้วยจิตใจดีเกินไปคุณเป็นคนดีเกินไป นะครับอย่าใจดีเกินไป นะครับ คุณอย่าดีเกินไปเพราะดีเกินไปแล้วใครบางคนยิ่งได้ใจจะเลิ่งยิ่งเหลิง นะผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาตกตำแหน่งไฮเปอร์เพน จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน The World แสงสว่างจากดวงสวรรค์ชั้นฟ้าส่งมอบดวงวิญญาณ ดวงแก้วมณีส่งมอบมาสู่ตัวท่านแล้ว นะเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน นะครับในโชคชะตาตกตำแหน่งจุงข้าวเหลืองอรามเหลือกินเหลือใช้ผ่านคู่เกิดความแช่มชื่น ก็สุขสมสมหวังไงครับถึงเวลาแล้วจะเอาอะไรมากกับชีวิตชีวิตก็มีแค่นี้แหละนะครับท่าน มาปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างเป็นไปได้ด้วยดีจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค ครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ดีถูกรางวัลที่1 72 ล้านรวยโดยรวยนะครับผม ครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ